เรารวมจิตรวมใจ รวมรับใช้ในงานพระเจ้า ให้เรามีหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ด้วยพลังเราก้าวไป ประกาศชัยขององค์พระเจ้า พวกเราทุกคนจงพร้อมเดินไปด้วยกัน ปลูกจิตปลูกใจให้เราเข้มแข็งปลูกจิตวิญญาณให้เราแข็งแกร่งปลูกด้วยความรักให้พระวิญญาณผูกพันเราไว้ ปลูกด้วยชีวิตพระคริสต์ทรงนำปลูกด้วยพระคำที่สอนเราว่าประกาศความรักองค์พระบิดาทุกวันเรื่อยไป
สวัสดีครับ สุภาษิตสอนใจ เดอะซีรี่ส์ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ เป็น อี พี ที่สิบครับ ก็เว้นไปสัก หนึ่งถึงสอง อี พี แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็วันนี้เรามาเริ่มต้นกันนะครับ ในสุภาษิตบทที่สิบ ข้อหนึ่งถึงสองครับ เริ่มเลยนะครับ ลูกฉลาดทำให้พ่อสุขใจยินดี ส่วนลูกโง่เขลาทำให้แม่เศร้าใจ ทรัพย์สมบัติที่ได้มาอย่างทุจริตนั้นไม่จีรังยั่งยืน แต่ความชอบธรรมช่วยกอบกู้ให้พ้นจากความตาย ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ในนามพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางพวกเรา ขอบคุณพระเจ้าผู้ได้ยินและได้ฟัง ขอได้รับพระพร จากสุภาษิตสอนใจเดอะซีรีส์ในครั้งนี้ ขอบคุณพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์สุดชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้มาซึ่งการกอบกู้ เราขอบคุณพระองค์ทุกสิ่ง กราบทูลในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน อี พี สิบ ครับ วันนี้เราเสนอในตอนที่ชื่อว่ากอบกู้ ผมอาจารย์ป๊อปนะครับ จะรับหน้าที่ในการที่เราทั้งหลายจะดำเนินรายการวันนี้ เอาละครับ เรามาดูกัน ลูกฉลาดทำให้พ่อสุขใจยินดี ส่วนลูกโง่เขลาทำให้แม่เศร้าใจ จริงๆ ผมว่าถ้าเกิดลูกโง่เขลาก็ทำให้ทั้งพ่อและแม่เศร้าใจ และถ้าลูกฉลาดก็ทำให้พ่อ และแม่สุขใจยินดี ถูกไหมครับ ก็คือผู้ปกครอง ฉะนั้น ถ้าวันนี้ การเลี้ยงดูลูกแกะเปรียบเสมือนการเลี้ยงลูกของเรา ฉะนั้นถ้าลูกแกะเราฉลาด เราขอบคุณพระเจ้าครับ เราก็สุขใจ เพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่ได้ตกระกำลำบาก เพราะเขาไม่ได้ขาดความเชื่อ เราขอบคุณพระเจ้าครับ นี่คือการ กอบกู้ของพระเจ้า เพราะถ้าเกิดชีวิตของเราปลดปล่อย ถูกทิ้งไว้เพื่ออะไรครับ ถูกทิ้งเพราะ มารเองแย่งชิงเอาความสุขนี้หายไป เราเองจะเป็นลูกที่ จะเรียกว่าโง่เขลาก็ได้นะครับ เพราะเราคล้อยตาม เพราะพระเจ้า บรรทัดที่หนึ่งในพระวจนะของพระเจ้าข้อหนึ่ง ก็บอกว่า ลูกฉลาดทำให้ พ่อสุขใจยินดี ตรงนี้เองครับ คือสิ่งที่พระเจ้าให้คือถ้าเราฉลาด ฉลาดคือไงครับ การทำตาม การเชื่อฟัง ความชัดเจนของ พระเจ้าที่มีต่อเรา ฉะนั้นถ้าเราดำเนินชีวิตตามนี้ เรารอดปลอดภัยครับ แต่ถ้าเราวิ่งออกนอกทางและไม่เชื่อฟัง นะครับ เราก็กลายเป็นลูกที่โง่เขลา ฉะนั้นความโง่เขลาจะทำให้มาได้ถึงซึ่งทรัพย์สมบัติแน่นอน แต่ แต่ได้มาอย่างทุจริต เพราะเขาโง่เขลาไงครับ ฉะนั้นการได้มาของทรัพย์สมบัติที่พระเจ้าอวยพรนั้น คือลูกที่ฉลาดพระเจ้าพร้อมจะอวยพรด้วย แล้วยั่งยืนนิรันดร์ เอเมน และความชอบธรรมซึ่งได้มาจากทรัพย์สมบัติด้วยความชอบธรรม จะกอบกู้ให้เราพ้นจากความตาย ขอบคุณพระเจ้าครับ เพราะมีหลายอย่างในชีวิตของเราเอง ทำให้เรานั้น รู้สึกว่าถ้าพระเจ้า ยังเป็นผู้ชอบธรรม เราเองเป็นลูกที่อยู่ทางของพระเจ้า สัตย์ซื่อในการอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานอย่างขมักเขม้น สามัคคีธรรมด้วยความจริงใจ และเราเป็นผู้รับใช้ที่ สมควรแก่การถวายสิบลดอย่างถูกต้อง นี่ครับ นี่คือหลักการและเหตุผลที่เราทั้งหลายเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า ที่พระเจ้าพร้อมจะอวยพร ฉะนั้นการกอบกู้ของเรานั้น วันนี้มีหลายอย่างที่เรานั้นอาจจะผิดพลาดพลั้งเผลอ หรือเผลอไผลไป เราจะต้องได้รับการแก้ไข และการแก้ไขของเรานั้น ต้องตัดสินใจด้วยครับ ว่าวันนี้เราจะขอรับการแก้ไข ขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า เพราะวันนี้ลูกอ่อนแอเหลือเกิน ลูกท้อแท้เหลือเกิน ลูกหมดกำลังใจเหลือเกิน พระบิดา พระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงประทานพระเยซูแก่เรา เพื่อเราจะเข้าใจ และเรารู้ว่าที่พึ่ง องค์เดียวคือพระเยซู ที่พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา ให้เราเข้าใจเพื่อพระองค์จะกอบกู้เรา พระองค์พร้อมครับ พระองค์พร้อมยื่นมือมา เหมือนดังที่เปโตรใกล้จมน้ำ แล้วพระเยซูทรงเอื้อมพระหัตถ์ของพระองค์ คว้าเขาขึ้นมา การกอบกู้เป็นเช่นนั้นครับ และนี่คือภาพการกอบกู้ที่ชัดเจน เรากำลังใกล้จะตายอยู่แล้ว แต่การกอบกู้ของพระเจ้าที่มาถึงเรา เราขอบคุณพระเจ้าในการทรงสถิตครับ เอาละครับ สุภาษิตสอนใจก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ใน อี พี สิบ นี้อาจจะสั้นๆนะครับ แต่ขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติสูงสุดจากชีวิตพวกเราทุกคนที่เราทั้งหลายรอการกอบกู้ เพียงแต่เราเดินเข้าไปหาพระองค์ และบอกพระองค์เจ้าข้า พระเยซูช่วยด้วย ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ในนามพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำและทรงเมตตาท่ามกลางเรา ขอพระคุณความรักสันติสุขของพระองค์อยู่ท่ามกลางพวกเราทั้งสิ้น เราขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งของทรงเมตตากับพวกเรา ขอบคุณพระองค์ในการทรงนำของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ สุภาษิตสอนใจวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ พระเจ้าอวยพรครับ